นี่คุณให้พ่อผมกินของแบบนี้นะ
พ่อคุณหิวฉันก็ต้องหาของให้พ่อคุณกิน
ให้กินแบบนี้คุณให้กินได้ยังไง
ก็ถ้าพ่อคุณเป็นไรก็แค่ไปส่งไปโรงพยาบาล
คุณให้พ่อให้แม่คุณกินแบบนี้เอาไหม
พ่อแม่ฉันอะเขาไม่กินของแบบนี้หรอก
ตบเลยไหม นี่คุณให้พ่อผมกินของแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ทำไม แล้วทำไมฉันจะให้พ่อคุณกินไม่ได้ก็แค่มาม่า
นี่คุณให้พ่อผมกินของแบบนี้นะพ่อผมอายุตั้งเท่าไหร่ละทำไมคุณไม่คิดบ้างฮะว่าถ้ามันท้องอืดท้องเฟ้อขึ้นมาต้องเข้าโรงพยาบาลคุณจะรับผิดชอบยังไง
ก็ถ้าพ่อคุณเป็นไรก็แค่ไปส่งไปโรงพยาบาลไงไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ฮะ กินได้งั้นเหรอฮะถ้าคุณว่ามันดีนะคุณให้พ่อให้แม่คุณกินแบบนี้เอาไหมล่ะฮะ
นี่คุณพ่อแม่ฉันอะเขาไม่กินของแบบนี้หรอก
นี่ไงพ่อแม่คุณคุณยังไม่ยอมให้กินเลยแล้วคุณเอามาให้พ่อผมกินเนี่ยนะฮะคุณอะไรมาคิดเนี่ยฮะต้มคุณก็ไม่ต้มให้ อย่างน้อยคุณก็ต้มให้สักหน่อยก็ยังดีนี่อะไรอ่ะให้กินแบบนี้คุณให้กินได้ยังไงฮะ
แล้วทำไมและไอเนี่ยมันไม่ดีตรงไหนฮะนี่ฉันก็เลือกที่ดีที่สุดให้พ่อคุณเลยนะ
นี่เหรอดีที่สุด
อ้าวแน่นอนแล้วสิ
โอเคถ้าคุณคิดว่ามันดีที่สุดแล้วก็คุณกินไหมล่ะ
ฉันไม่ชอบอ่ะคุณอยากกินคุณก็กินเองสิ
นี่ไงคุณก็ยังไม่กิน คุณรู้ได้ไงว่ามันอร่อยฮะ
แล้วทำไมอ่ะ ก็พ่อคุณหิวฉันก็ต้องหาของให้พ่อคุณกินก็ถูกแล้วนี่
ผมให้เงินคุณไว้เนี่ยผมให้คุณดูแลพ่อผมให้ดีให้ซื้อของดีๆให้พ่อผมกินไม่ใช่คุณให้มาให้กินของอะไรแบบนี้ฮะ
พอแล้วล่ะลูกเอ้ย อย่ามาทะเลาะกันในเรื่องแบบนี้เลย
หนูก็ไม่ได้อยากเถียงหรอกค่ะถ้าลูกชายพ่อไม่มาหาเรื่องหนูแบบเนี้ย
พ่อไม่ต้องห่วงพ่อไม่ต้องไปกลัวเลยผู้หญิงคนเนี้ยเดี๋ยวผมจัดการมันเอง พ่อไม่ต้องกลัวเลย
นี่คุณจะทำร้ายผู้หญิงเหรอฮะ
ฮะ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จะทิ้ง เฮ้ยพ่อ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว ไม่ต้อง
เอาเลยไหมพ่อตบเลยไหม
ตบแกดิ
โอ๊ยแล้วพ่อมาตบผมทำไมเนี่ย
ฉันเคยสอนแกเลยว่าให้ทำกับผู้หญิงแบบเนี้ย ไม่จำเลยแกเลย
อุ๊ย นาได้จังหวะพอดีเลย หนูนะมีอะไรจะบอกค่ะคุณพี่ คือว่าอย่างนี้นะ ตอนที่คุณพี่ไม่อยู่อ่ะ นี่เลยค่ะ ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ คือแบบว่าหนูเห็นนะให้คุณลุงกินแต่อะไรก็ไม่รู้อะค่ะคุณพี่ ล่าสุดก็ให้กินกระดูกไก่ คนบ้าอะไรคะ ให้คุณลุงกินกระดูกไก่รับไม่ได้เลยค่ะ คุณลุงหา แล้วนี่ยังมีอีกนะคะ วันนั้นน่ะ หนูเห็นให้คุณลุงอ่ะไปกวาดใบไม้ โห คุณลุงเขาก็แก่แล้วนะคะ ใช้แบบสับงอกงอกงอกเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
โอ้ครับครับ ว่าแต่ คุณเป็นใครอ่ะ
เอ้าทำเป็นจะไม่ได้คุณพี่นี่เพื่อนข้างบ้านนี่คะอยู่กันมาตั้ง20 ปีแล้วคุณพี่นี่ชอบอำเล่มเนาะ
ข้างบ้านเหรอ
ใช่ค่ะข้างบ้าน
ใช่เหรอครับ
ก็ข้างบ้านสิคะโหเห็นกันอยู่ทุกวัน
กูนึกว่ามึงอยู่ในบ้านนะอยู่บ้านเดียวกัน พูดเหมือนอยู่ในบ้านเลย
ก็ตามนั้นแหละค่ะคุณพี่แวะมาบอกอย่าออกกล้องเดี๋ยวเพื่อคนดูคิดถึง
มาแค่เนี้ย
แค่นั้นแหละ เยอะด้วยอีเนี่ย
ไปแล้วไม่ต้องกลับมานะ
โอ้ พ่
อืม
อพูดแบบนี้ได้ไงเนี่ยพ่อมาตบผมด้วยฮะนี่เมียผมเป็นอย่างนี้พ่อยังจะปกป้องอีกนี่ผมปกป้องพ่ออยู่นะ เออ
เออแกไม่รู้อะไรหรอกว่าจิ๊บ ชงกาแฟให้พ่อ
พ่อให้มันไปชงได้ไงอ่ะเดี๋ยวมันใส่ยาพิษให้พ่อทำไงอ่ะ
เอานะพ่อรู้แล้วกัน อืม
พ่
อืม
อเป็นอะไรเนี่ยฮะให้ท้ายเมียผมอยู่ได้แล้วเนี่ยมันทำไม่ดีมันก็ต้องสั่งสอนป่ะนี่พ่อมาให้ท้ายมันอย่างเงี้ยมันเคยตัวแล้วเนี่ยมันเคยตัวแล้วเนี่ยต่อไปมันเหิมเกิมเนี่ย
พวกแกจะไปตบเขาอ่ะพ่อก็ห้ามแกไว้ก่อนไง
เนี่ยพ่อนะให้ท้ายมันตลอดเวลา ต่อไปมันจะเชื่อฟังอะไรฮะ
แกไม่รู้อะไร ไอ้มาม่าเนี่ยพ่อขอให้จิ๊บเอามาให้พ่อกินเอง เพราะพ่อเองก็อยากจะกิน เพราะว่าเด็กๆพ่อได้เคยกินบ่อยๆ ก็อยากจะนึกถึงว่าตอนเด็ก
พ่อ เนี่ย พ่อจะขอมาม่ากินมันก็ของที่มันไม่ดีต่อสุขภาพพ่อ
ๆอืม
ฮะพ่อแก่แล้วมันรู้มันควรห้ามไม่ใช่ควรจะตามใจเนี่ยมันหวังไม่ดีมันจุดประสงค์มันร้าย
อืม แกคิดมากไป แกแต่งงานกันมาตั้งนานแล้ว แก กับเมียแกเธอคิดกันแบบเนี้ยมันก็จะอยู่กันได้ไม่มีความสุข แล้วจริงๆอะพ่อเป็นคนให้เขาเอามาเองเขาไม่ได้เอามาพ่อเขาไม่ได้เป็นคนเอามาให้พ่อ
เนี่ยแก้ตัวให้มันตลอดไม่ต้องมาแก้ตัวให้มันเลยแล้วเนี่ยนะพ่อให้มันไปชงกาแฟให้ พ่อเองก็เป็นเบาหวานความดันกินแต่กาแฟเนี่ยแล้วมันก็ใส่น้ำตาลกี่ช้อนก็ไม่รู้หวานอีกน้ำตาลขึ้นอาทิตย์นี้เดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยฮะ
กาแฟมาแล้วค่ะพ่อ
ใช่
เนี่ย
กาแฟเนี้ยไม่มีน้ำตาลค่ะ เพราะว่าเขาใช้หญ้าหวานแทน อีกอย่างไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย คนที่เป็นกระดูกข้อเข่าเสื่อมก็สามารถกินได้ ฉันน่ะหาข้อมูลที่ดีที่สุดมาให้พ่อคุณอยู่แล้วค่ะ
แล้วคุณรู้ได้ไงฮะ
เพราะฉันหาข้อมูลมาค่ะ
แกก็ไปหาข้อมูลเอามั่งเลย นะ โอเครสชาติดีด้วย จะว่าไปนะ เพราะว่า เจ้าจิ๊บมันดูแลพ่อดีกว่าลูกพ่ออีก มันหาของดีๆมาให้กิน หากิจกรรมดีๆมาให้ทำ ว่างๆก็พาไปเที่ยว เปลี่ยนบรรยากาศ แกไม่เคยเลย แล้วไอ้ที่ไปขอไอ้มาม่าหาไก่มาเนี่ยพ่อเป็นคนขอเองเพราะว่าพ่อเบื่อไอ้อาหารดีๆอ่ะ ก็อยากจะเปลี่ยนรสชาติมั่ง แล้วแกทำมาโวยวายนะ พอมีกล้องหน่อยแล้วก็สร้างภาพ พอไม่มีกล้องแกไม่เคยมาสนใจดูแลเลย ไอ้มรดกฉันเนี่ยฉันว่า ฉันจะยกให้จิ๊บมันทั้งหมดดีกว่า
พ่อขอบคุณค่ะ
พ่อทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะไม่ได้นะ พ่อจะยกให้เจ้าจิ๊บได้ยังไง
แล้วก็ตอนเนี้ยพ่อดูสภาพแกแล้วเนี่ยหาเวลาปรับปรุงตัวมั่ง ดูแลสุขภาพตัวเองมั่ง พ่อเนี่ยอายุเท่านี้ยังดูแข็งแรงกว่าแกอีก เออจิ๊บเอากาแฟที่พ่อกินเนี่ยไปให้มันหน่อยเอาไปสักกล่อง
แต่จะดีเหรอคะพ่อ ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นดีด้วยอะค่ะ นี่เดี๋ยวถ้าแบ่งมันก็จะหมดโปรเอานะคะพ่อ
อืมไม่เป็นไรหรอกถ้ามันหมดก็ซื้อโรงงานมันเลยแล้วกัน
ซื้อโรงงานเลยเหรอคะพ่อแต่กาแฟเขาขายดีจะตายเขาคงไม่ขายโรงงานให้เราหรอกค่ะ
อืม ก็ให้ราคามันดีหน่อยมันก็ให้เองแหละ ลุงรวยซื้อได้ทุกที่อยู่แล้ว เขาคงให้หรอก เราสู้ราคาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
เออ
ถ้าหิวก็ต้องกินของดีๆแล้วจะยิ้มทำไมฮะ
ทำไงดีวะก็อีแค่มาม่าใครๆเขาก็กินกันปะ
นี่ไม่ใช่มาม่า
นี่อะไร
นี่ไวๆ
คุณเล่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบนเขา ก็ดูคุณสิคุณยังกินไม่หยุดเลย
อร่อยไหม
อะไรนะ
เอาเลยไหมพ่อตบเลยไหม
ตบใครตบแกดิ
อืม ดีไหมล่ะหกเต็มพื้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวเจ็บ พ่อกุ๊กกุ๊กปากอ่ะ
ไปแล้วไม่ต้องกลับมานะ
โกตีฮีอารามบอ